สวัสดีครับ อ่า วันนี้ครับรีวิวครับ Toyota โดเรม่อน นะ อ่า เครื่องหัวฉีดพันสามนะครับ คันนี้ body อ่า body สวย ตัวนี้เป็น รถบ้านใช้งานนะครับ ใช้งานอยู่นะ ภาษีปีหกสิบห้าเพิ่งขาดประมาณสามเดือน อ่า สีตีศาสตร์แต่รอบคันเงางาม อ่า ครับผม ลบเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สี่ อี หัวฉีดนะ เครื่องพันสาม อ่า น้ำหนักอยู่ เก้าร้อยกิโล อ่า เครื่องนี้ไม่มีวิทยุนะครับ เพลงร้องเองนะ ภายในก็โอเคนะครับผม เบาะเบอะ อ่า พวงมาลัย อ่า แต่ดัง อ่า ที่ปัดน้ำฝนอะไรขึ้นครบครับ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นสี่เกียร์แท้นะครับ ตัวนี้เป็นโดเรมอนสี่เกียร์แท้นะ อ่ารถแรงมากเลย คันเร่งคลัตช์นิ่มๆ อ่า ที่ครอบกระทะล้อใหม่ ลาย matching กันเลย อ่า เอกสารชุดโอนครบ คันนี้ใช้งานได้ปกติเลย ใครหาเกียร์ธรรมดา ใช้งานนี่ ติดต่อได้เลย เลขทะเบียนสวยๆนะคันนี้ ไฟท้ายติดครบเลย อ่า ไฟท้ายติดครบ ภายใน อ่า ภายในก็ประมาณนี้ครับ มาภายในประมาณนี้เลย ไฟดุ้มเพดาน อ่า กระจกมือหมุนเนาะ ใครหารถ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทกัน สตาร์ทแบบไม่ต้องเหยียบอะไรเลย คันลงคันเร่ง อ่า ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนอกด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะตัวนี้ เบรกมือแนบสนิท สี่เกียร์แท้เลย อ่า คันนี้ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบมี อ่า พรบไม่มี แต่มีภาษีครับ อ่า คันนี้ ภาษีต่อได้ปกติเลย ปีละ ปีละหกร้อยกว่าบาทเอง อ่า ปีละหกร้อยกว่าบาท เพลินเพลินอะไร โอเค สวยงาม อ่า ลองสตาร์ทกัน ไม่คาเกียร์นะ อ่า ไม่คาเกียร์ ลองสตาร์ท ติดแล้วนะ รถติดแล้ว เครื่องเงียบมาก อ่า มีท่อ มีท่อใบหนึ่ง อาจจะเสียงดังนิดนึง นุ่มๆ ไม่ดังมาก เอกสารชุดโอนผมมีให้ครบ อ่า ไฟไฟติดครบเลย เปิดในราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย คันนี้ แอร์ คอมแอร์มีนะ แต่สายพานแอร์ไม่มีกับลูกรอก อ่า ต้องไปเช็คหน่อย เป็นเครื่องหัวฉีดเนาะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องเดินนิ่งมาก เดินเนียนมาก อ่า เดินเนียน เดินเนียน อัตราการเร่ง อัตราการเร่งนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล อ่า น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ใช้งานยาวๆ คันนี้ผมขับมาร้อยกว่าร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะ โอเคผ่านเลยนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล อ่า เครื่องนิ่งๆ เลี้ยวอาจจะมีดังหน่อยนะครับผมตามอายุการใช้งานเนาะ มีสัดส่วนไหนที่ต้องต้องเก็บก็ต้องเก็บ ช่องหน้าช่องหลังดี ขับทางตรงนี่ไม่ดังนะ อ่า อ่า มีแค่เก็บแค่ น่าจะเป็นเพลาขับ อ่า เปิดในราคาสองหมื่นหกพันห้าร้อยราคาต่อรองได้เนาะ ค่าส่งผมขอราคาเดิม อ่า มีค่าส่งก็ขอค่าน้ำมันนะครับผม นิดหน่อย เรามีรถดีๆให้ใช้บอดี้สวยๆ ไม่ผุไม่พัง รอบคัน อ่า รอบคันคานเดิมไม่มีชนหนัก อ่า สีตีศาสตร์นะ อ่า สาดสีสวยเลย อ่า บอดี้รอบคันก็ยังไม่ ไม่มีหลังคาก็สวยๆ อ่า มีท่อใบหนึ่ง บุ๊บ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  น้ำมันล้วนนะคันนี้น้ำมันล้วน อ่า ที่เปิดฝาถังฝาท้ายก็อยู่ คันลงคันหลังกัน อ่า ท้ายก็โล่งๆประมาณนี้ ท้ายก็โล่งๆประมาณนี้เลย อ่า ไฟท้ายมี อ่า คันนี้ก็ถือว่าถ้าเอาไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะ สองหมื่นกว่าบาทกันแดดกันฝน ครับผม สนใจติดต่อได้ครับ